สวัสดีครับ วันนี้คุณพ่อลุงแมวนะก็มาถามเรื่องเกี่ยวกับ AI นะครับ แล้วก็ขอให้ลุงแมวช่วยค้นข้อมูล จริงๆลุงแมวก็ไม่ได้อะไรกับตัว AI มากนะครับ แต่ว่าไปเจอตัวหนึ่งมานะ ของ Microsoft Bing ธรรมดานี่เลยนะครับ เป็น Image Creator นะครับ แล้วมันเจ๋งมากนะลุงแมวลองเล่นดูแล้วมันเจ๋งสุดๆนะครับ อดรนทนไม่ไหวก็เลยจะต้องมาแบ่งปันกันนะ รู้สึกว่าโหเดี๋ยวนี้มันทำได้ขนาดนี้แล้วเหรอนะ วิธีการนะครับก็คือลุงแมวลองพิมพ์ภาษาไทยเข้าไปเลยนะครับ ในตัว ไอตัวเอ่อ image generator นะครับของ Microsoft Bing เนี่ยนะก็พิมพ์ภาษาไทยเข้าไปอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ลองกดออกมานะ แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ การออกแบบเครื่องเล่นเกมในฝันด้วย AI จะเรียกว่าออกแบบไม่ใช่อะเรียกว่าเป็นให้ภาพมัน gener- ให้ AI มัน generate ภาพดีกว่า ว่าเครื่องเล่นเกมในฝันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ มาเรามาดูโจทย์แรกกันเลยนะ อันแรกนะครับลุงแมวพิมพ์ไปว่า คุณลองจินตนาการนะท่านผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิด มี keyword ประมาณนี้เนี่ยภาพในหัวท่านผู้ชมเป็นยังไงนะแล้วเดี๋ยวลองดูว่า AI อ่ะ generate ออกมาได้แบบไหนนะครับ น่าสนใจมากนะ เป็นเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ หน้าจอ โอ แอล อี ดี นะ ขนาด สิบสอง นิ้วใหญ่พอสมควรเนาะไอสามารถใช้เป็นโปรเจคเตอร์แสดงภาพเข้าผนังได้ด้วย ความละเอียด สี่ เค โอ้โห ถอดจอย พิมพ์ก็ผิดนี่นะ ถอดจอยได้ สอง ข้างนะครับ เป็นการออกแบบร่วมกันระหว่าง Nintendo Switch PlayStation Vita นะครับ Steam Deck แล้วก็ rog Ally โอ้ แค่นี้ก็นึกไม่ออกนะแต่เรามาดูกันเลยนะครับว่า เขาส่งมาเป็นยังไงนะป๊าบเข้าให้ อ้าว ไม่มา มาละ มา อันนี้คือภาพแรกนะครับ หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว ตามที่เราว่าใช้เครื่องใหญ่พอสมควรเนาะ แล้วก็มีตัวโปรเจคเตอร์ใช่ไหมโปรเจคเตอร์นะ ยิงได้นะ ตามโจทย์เลยนะครับ เจ๋งมาก เจ๋งมาก แต่มันดูหนานะ ดูหนาพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้านี้ สิบสอง นิ้วเนี่ย ตัวนี้ก็ใหญ่เบิ่มอยู่นะ น่าจะไซส์ประมาณใหญ่กว่า Steam Deck นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าเป็น สี่ เค Resolution นะ แล้วก็ตัวจอยถอดออกได้ มีอะไรที่หายไปหรือเปล่า ไม่มี ไม่มีครบนะ สิบสอง นิ้วนะ นี่ มีประมาณนี้ อ่า โจทย์ครบนะครับ แต่ว่าก็เห็นว่าได้รับอิทธิพลของ Nintendo Switch เป็นหลักนะ ดูสเกลจอย อันนี้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า ดูแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อันแรกนะ แต่ว่าถ้าถามลุงแมวลุงแมวก็ทึ่งทีเดียวนะ ดูน่าตื่นเต้นนะครับ คิดดูว่าเรามีเครื่องเนี้ย เอ้ย เดี๋ยวนะ แต่ถ้ามันยิงไปอย่างนี้หมายความว่าถ้าเราจะเล่นเป็นโปรเจคเตอร์เนี่ย เราก็ต้องเอาเครื่องวางถูกไหม แล้วก็ถอดจอยสองอันนี้ออกเนาะ แล้วก็ไปนั่งเล่น อ๋อ หรืออาจจะใช้จอยตัวนี้ อืมอืม น่าสนใจ น่าสนใจ ต่อไป โอ้โห อันนี้ดูเป็นเครื่องเล่น แผ่น Blu-ray หรือว่า ดี วี ดี พกพาแบบสมัยก่อนนะ แต่ว่าดูเรียบหรูนะครับ เรียบหรูนะ มีอะไรกันบ้างนะ ก็คือมีหน้าจอ สิบสอง นิ้วแบบนี้นะ แบบพับได้ อ่า แบบพับได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น controller นะครับ มีสองจอด้วยนะ มีจอข้างล่างให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มี อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องใส่มาถึงสองอันนะ แต่ว่าอาจจะยิงเป็นเหมือนจอสมัยนี้ป่ะ ยิงสองอันประกบกันนะครับ แล้วก็เกิดเป็นภาพ เอ่อ สี่ เค ขึ้นมา <coughs> เป็นไปได้ เป็นไปได้ <laughs> ก็มโนนะ เห็นไหม รวมกันระหว่าง Steam Deck นะ แล้วก็มี Vita นะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมา อันนี้ก็โอเคนะ แล้วก็ดูจะ เอ่อ ถ้าดูไซส์มันจริงๆลุงแมวไม่แน่ใจ แต่ว่าสมมติเราดูไซส์เอาตัว นี่นะ เครื่องไอตัวจอย พี สี่ เป็นตัวตั้งแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ถือว่าน่าจะ practical อยู่นะ แต่อาจจะหนักหน่อยนะ หนาหน่อย แต่ของแบบนี้ไม่มีทางรู้นะ เราต้อง เราต้องถืออยู่ในมือนะครับ แล้วถ้ามี สาม ดี printer เรามาปริ้นกันต่อได้นะ อันนี้ท่านผู้ชมเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ จอตัวนี้ อื้อหือ สิบสอง นิ้ว น่าเสียเงินไหม โอ้ อันนี้เด็ด อันนี้เด็ด <coughs> อันนี้ชอบเลยนะ ดูแบบ เอ่อ เดี๋ยวนะ มันยังไงนะ มันยังไง ดู Presentation อันแรกดูน่าสนใจ แต่มันยังไงนะครับ ก็เราเห็นชัดเจนวิธีการใช้ก็คือตัวเนี้ย เป็นประมาณจอโปรเจคเตอร์นะ แล้ว แล้วยังไงอ่ะ มันยิงภาพไปทางนี้เหรอ ถ้าดูตามนี้ใช่ไหม ตามที่เราเข้าใจปกติเนี่ย มันต้องยิงภาพไปทางนี้ป่ะ แต่ทำไมไอ้รูนี่มันอยู่ด้านนี้เฉย อันนี้ลุงแมวไม่ค่อยเข้าใจแฮะ ไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงกันแน่นะครับ แต่รู้ว่ามันยิงภาพไปทางนี้ แล้วก็ไอตัว controller การบังคับใดๆมันจะยังไงนะ อันนี้เหมือนไม่ค่อยเกี่ยวมันเอาภาพมาแปะเฉยๆ อันนี้ อันนี้ไม่ อันนี้ไม่โอเค อันนี้ไม่ให้ผ่านนะ ไม่ให้ผ่าน <coughs> มาดูอันนี้กันนะ อ่า อันนี้น่าสนใจมาก นี่ นี่ present เลยนะครับ ว่าตรงนี้ถอดได้แน่ๆนะ ถอดได้แน่ๆนะครับ แล้วก็ เอ่อ ความ เดี๋ยวนะ อันนี้คือจอ สิบสอง นิ้วที่ว่าถูกป่ะ เฮ้ย แต่ดูนะ ดูนะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ย ลุงแมวจินตนาการเอานะ ไม่แน่ใจ คิดเอาเองนะครับ ดูจากภาพตรงเนี้ย คิดว่ามันน่าจะมีสองด้าน เดาเอานะ คือด้านหนึ่งอ่ะ เป็นหน้าจอของตัว Nintendo Switch เนาะ แล้วถ้าเราฟลิปอีกด้านหนึ่งนะ กลับไปด้านหลังมันอ่ะ มันน่าจะเป็นสีดำแบบนี้หรือเปล่า นี่ มโน น่าจะเป็นหน้าจอของ Steam Deck อาจจะเป็น โอ เอส แบบ Windows หรืออะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีก โอ เอส หนึ่ง แล้วก็ถ้ามันพับอย่างนี้ได้จริงอ่ะ ข้างในอ่ะ มันอาจจะเป็นตลับเปิดได้ อันนี้เดานะ แล้วก็มโนอีกแล้วนะ คิดว่าไอตัว เอ่อ ที่ยิงภาพอ่ะ น่าจะอยู่แถวนี้ โอ้ อันนี้ อันนี้ถือว่า โอเคนะ โอเคนะ โอเคใช่ไหม คิดยังไงกันนะครับ นี่ มาถึงตรงนี้นะ นี่ ถ้าท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินนะครับ จะให้ตัวไหนนะ จะให้ตัวไหนเป็นผู้ชนะใน โจทย์อันนี้นะ สนุกสนุกนะครับ อืม น่าสนใจ น่าสนใจ อันนี้ก็เรียบง่ายนะ จริงๆ อันนี้ดูผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ด้วยนะ แล้วก็ดูเป็นไปได้ แต่ว่าอันนี้มีความคิดสร้างสรรค์ในแง่ว่าเอาจอสองด้านอะมันสลับไปสลับมาได้ อันนี้น่าสนใจมากนะ อืมอืมอืม ถ้าเป็นลุงแมวอ่ะ ลุงแมวเลือกอันนี้แล้วกันนะครับ นี่ลุงแมวคิดว่าอันนี้ดูน่าจะ practical สุดนะ ดูมันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ชอบไอ้ความกลับด้านของมันนะ แล้วอยากรู้ว่าเปิดมาข้างในมันจะเป็นยังไงอีกนะ อาจจะเป็นจอใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่า หรือ หรือ หรือเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อันนี้คือจอ หก นิ้วอย่างนี้ป่ะ แล้วก็ข้างในเนี่ยคือ สิบสอง นิ้วแบบนี้ป่ะ นี่ก็มโนกันไป เด็ด เด็ด เด็ดอยู่ อ่ะ เอานี้ข้ามไป ต่อไปนะครับผม โจทย์ที่สองนะ เรามาดูกันนะ เครื่องเล่นเกมนะครับ ในรูปแบบของแว่น วี อาร์ อ่า อันนี้เป็นแบบสวมแว่น วี อาร์ เนาะ แต่ว่าใน วี อาร์ ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ใช้ วี อาร์ สามารถใช้เป็นจอโปรเจคเตอร์ ใช้ผนังขนาด ร้อย นิ้วได้ด้วยนะ สามารถพับนะครับ เป็นเรื่อง เป็นเครื่องเล่นเกมพกพาขนาดหน้าจอ เจ็ด นิ้วได้ด้วย วี อาร์ เนี่ย ยิงผนังได้ด้วย กลายเป็นเครื่องเล่นเกมพกพา เจ็ด นิ้วได้ด้วย เขาจะทำได้หรือเปล่านะ แล้วก็ยังสามารถขยายหน้าจอเป็น สิบสอง นิ้วได้ อันนี้ดูมาไม่แน่ใจว่า เอ ไอ เขาจะไปถึงจุดนั้นหรือเปล่านะ อยากรู้ เล่นได้รับอิทธิพลการออกแบบมาจาก Xbox Series X นะครับ PlayStation ห้า แล้วก็ Nintendo Switch แล้วก็ Steam Deck rog Ally นะ Lenovo Legion Go โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ Run iOS ก็ได้ แล้วก็มีรูปทรงเรียบง่ายแบบ Apple โอ้โห อันนี้คือเป็นถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าที่แย่มาก <laughs> ความต้องการสูง ความต้องการสูงสุดๆนะครับ ดูซิว่าดีไซเนอร์ เอ ไอ เขาจะทำเป็นยังไงออกมานะ เดี๋ยวนะ ลุงแมวต้องจำให้ได้ก่อน อ่ะ มาดูกัน หนึ่ง แว่น วี อาร์ ใช่ไหม โห ซับซ้อนมาก เดี๋ยวดูนะ มันคืออะไรครับพี่ ยังไงล่ะ คำตอบ คิดว่าคำตอบที่เราเห็นทันทีเลย ไม่แน่ใจว่ารูปนี้มันคือ อันเนี้ยมันเป็นตัวจอเฉยๆหรือเปล่า แล้วมี วี อาร์ อยู่ข้างใน อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่เห็นตัวเนี้ยก็ดูเหมือนอารมณ์ วี อาร์ อืม อันนี้เป็น wall projector screen เหรอ อ๋อ อันนี้คือตัว projector screen อืม อันนี้ลุงแมวคิดว่าเขาเขาไม่สามารถอ่ะเขาลุงแมวจะให้โจทย์เขายากเกินไปนะ ลุงแมวคิดว่าอันนี้มันไม่ค่อยลงตัวแล้วเหมือนกับคำตอบก็คือแยกออกมาเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะ เราดูต่อไปนะครับ อันนี้เห็นชัดว่าเป็นเครื่องคอนโซลเลยนะ ก็จะมีตัวเครื่องตรงกลางเนาะ ต่อ วี อาร์ ปกตินะครับ แล้วก็จะต่ออะไรก็ต่อเข้าไปนะ แล้วก็มีต่อจอ ซึ่งก็ผิดโจทย์นะ เพราะเราบอกว่าพกพาได้ ใช่ไหม พับได้ ใส่ได้ อันนี้ก็ไม่ให้ผ่าน ผ่านไป อ่า อันนี้น่าสนใจ อันเนี้ย เอ่อ อันนี้ลุงแมวไม่รู้ว่าท่านผู้ชมคิดยังไงนะ แต่ลุงแมวจินตนาการเอานะว่า เอ่อ ไอ้รูปข้างหลังเนี่ยนะครับ รูปข้างหลังต่างๆที่เราเห็นเนี่ยนะ ที่มันเป็นจอเนี่ย มันอยู่ในตัวแว่นตัวนี้นะ พูดง่ายๆก็คือว่าเราเอาแว่นตัวนี้ใส่ก่อนนะ ปุ๊บ ใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วมันอาจจะมี เอ่อ ตัว controller อะไรอีกสักตัวหนึ่งที่ใช้ร่วมกัน <coughs> อันนี้ดูมีความเป็นไปได้นะ ก็คือมีแว่นตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี controller ตัวนี้ด้วยนะ เนี่ยสักตัวหนึ่งนะครับ ใช้ร่วมกันก็น่าจะพอตอบโจทย์ได้อยู่นะ แล้วก็มีใช้เป็นโทรศัพท์ได้ อ๋อ ก็เราอาจจะใช้ไอ้เครื่องพวกนี้เป็นโทรศัพท์ อืม อืม อันนี้ก็ดูเป็นไปได้อยู่นะ มีจำโจทย์ไม่ได้เหมือนกัน ยิงโปรเจคเตอร์นี้ไม่น่ายากละ ก็ ยิงโปรเจคเตอร์ร้อยนิ้วได้ไหมอันนี้ เขาไม่ได้บอกว่ามันยิงตรงไหนนะ แต่ลุงมาคิดว่าไอ้การที่เขาขยายตรงนี้ก็อาจจะไม่แน่ใจนี่ไม่แน่ใจ แต่อันนี้ดูดูโอเคอยู่นะ ท่านผู้ชมคิดยังไงบ้างนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้ยังไงนะ อันนี้ยังไงนะ อันนี้ อันนี้ก็โหดอยู่ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าสเกลของแว่นมันใหญ่ถูกว่า ถ้ามันคงอย่างเงี้ยนะมันคงไม่ได้นะ หรือว่ายังไงเราจะใส่อย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็หันไปหันมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็คงคล้ายๆกันนะ ลุงมาคิดว่า เอ่อ ให้โจทย์ยากไปหน่อยนะ ให้โจทย์ยากเกินไป เยอะเกินไปนะ ทำหลายสิ่งเกินไปนะครับ ทำไม่ได้เนาะ ก็ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้เลือกหนึ่งอันนะ ท่านผู้ชมคิดยังไง ก็สำหรับลุงแมวคิดว่าค่อนข้างเคลียร์นะ ค่อนข้างเคลียร์ก็คืออาจจะตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ยนะครับ ที่ดูตอบโจทย์ตรงประเด็นที่สุดนะครับ ก็ถือว่า ก็พอได้อยู่นะ ยังเห็นเป็นแว่น วี อาร์ นะ ที่ integrate ระหว่างตัว Xbox ใช่ป่ะ กับตัว PlayStation นี่เห็นชัดเลยนะ แล้วก็มี controller ด้วยนะ แล้วข้างในก็มีจอขยายได้ อาจจะยิงโปรเจคเตอร์ได้ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ ดูมีความเป็นไปได้อยู่นะครับ อ่ะ ต่อไปนะ เครื่องที่สามนะครับ เครื่องเล่นเกมพกพาจอ แอล ซี ดี ม้วนได้ ขนาดมาตรฐาน แปดจุดสี่ นิ้วนะ คือปกติเนี่ยมันม้วนได้ละ ขนาด แปดจุดสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ขยายได้ถึง สิบสี่ นิ้วนะ ดึงมาเนาะ จอยถอดออกได้นะครับ รองรับ Haptic Feedback นะ Feedback นะครับ ระบบสั่นแบบมีแรงต้าน Adaptive Trigger นะ เอ่อ ลั่นไกแบบ ไม่ใช่ การสั่นละเอียดเนาะ การลั่นไกแบบมีแรงต้านนะครับ เล่นเป็น motion sensor ได้ด้วยนะ มีลำโพง สาม ดี Audio จอ สี่ เค นะครับ รองรับ Dolby Vision เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง มี Display Port ด้วยนะครับ โทรศัพท์ก็ได้ รองรับทั้ง โอ เอส Android แล้วก็ iOS นะครับ มีคีย์บอร์ดแบบเลื่อนเก็บได้ มีกล้อง อันนี้ก็มาอีกแล้ว มาสายจ่ายครั้งเดียวคุณจะไม่ซื้ออะไรอีกแล้วนะครับ ไมโครโฟนในตัวออกแบบสไตล์ PlayStation ผสม Nintendo Switch แล้วก็ Aya Neo โอ้โห โจทย์แบบนี้ อะไรกัน ดูสิ อืม โล่นะ โล่อยู่นะ เดี๋ยวนะนะขอดูนะเอาใหม่นะ มี จอมาตรฐาน แปดจุดสี่ ขยายให้ถึง สิบสี่ อันนี้ไม่แน่ใจมีความหมายว่ายังไง แต่คิดว่าขยายไม่ได้แน่ แต่ว่าชอบสัดส่วนจอตรงนี้มากเลย มันเป็นน่าจะ สองจุดสามห้า ต่อหนึ่งนะครับ มันเท่มากนะ เท่มาก นะตรงนี้ ตรงนี้ stun อยู่นะอ่าแล้วก็มีเราเห็นว่ามี controller ใช่ไหมสองข้างนะไอตัว stick นะครับ แล้วก็กดอาจจะไม่ใช้จริงอาจจะไม่ถนัดนะ แต่ว่าอันนี้เป็น prototype นี่ มีจอล่างให้ด้วยนะครับ แล้วก็แน่นอนพอไซส์ขนาดนี้เนี่ยพับอย่างเงี้ยเราจินตนาการได้ไม่ยากว่าใช้เป็นโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรเดี๋ยวนะ กลับไปดูโจทย์กัน Dolby Vision อ๋อ อันนี้คือ port ต่างๆ เนาะ แล้วก็ พวก Haptic Feedback อะไรพวกนี้มันมันอาจจะแสดงในนี้ไม่ได้ แต่เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยนะ ตรงเนี้ยนะ พอมีความเป็นไปได้ที่จะเป็น port เอาไว้เสียบเนี่ยนะครับ ที่ตูดเนี่ยเสียบจอต่างๆ อืม อันนี้ก็ดูเป็นดีไซน์ที่ดูน่าสนใจนะ ดู practical อยู่นะครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีความเป็นเกมมือถือได้ด้วยนะ เนี่ยก็สามารถเป็นแบบทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้ด้วยนะ อืมอืมอืม คิดว่าไง คิดว่าไง อือหือ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ อันนี้ โว้เดี๋ยวนะ นี่ไง motion sensor เนาะ จอใหญ่ขึ้นใช่ป่ะ จอใหญ่ขึ้นนะ ปกติ แปดจุดสี่ นี่นี่บอกเลย ปกติ แปดจุดสี่ แล้วกลายเป็น สิบสอง แต่ว่า มันยังไงอ่ะ มันม้วนยังไง อันนี้ก็ไม่เห็น นี่ป่ะ อาจจะเห็น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้ อันนี้มีการม้วนเกิดขึ้น ตรงนี้เป็นไปได้นะครับ แต่เราจะม้วนไปทำไมนะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่ามันเหมือนอารมณ์แบบจอย จอพับมากกว่า นี่ อันนี้เห็น port ชัดๆเลย นี่นะครับ มีหลาย port ให้เลือกสรรเนาะ แล้วก็ ใช้เป็นโทรศัพท์มือถือได้ไหม ถ้าตัวนี้ แปดจุดสี่ ใช่ป่ะ พอไหวอาจจะใหญ่ๆนะ แต่ก็ พอไหว พอไหวนะ อืมอืมเดี๋ยวดูได้ว่า สี่ เค ก็ถือว่าตอบครบนะ ตอบครบอยู่นะครับ ลุงแมวว่า อ่า อันนี้ใช้ได้นะ ลุงแมวว่าอันนี้ก็ดูดีไซน์ตอบโจทย์นะ แต่ว่ามันอาจจะดูหนักๆใหญ่ๆหน่อย แต่ดูถนัดมืออยู่ทีเดียวนะ คิดเรื่องตรงนี้ด้วยนะ เนี่ย หักเข้ามาถือนะครับ น่าสนใจนะ อยากถืออยู่ในมือจริงๆ อยากรู้มันเป็นยังไง อ่ะ โอ้ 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 นี่เหรอ นี่ รองรับ Haptic Feedback ด้วยนะครับ สั่นแบบมีสั่นละเอียดนะ สาม ดี Audio นี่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 เสียง สาม ดี Audio นะครับ จอเป็น สี่ เค เอ่อ แปดจุดสี่ นิ้วใช่ไหม คิดว่าอยู่อย่างนี้เนาะ แล้วก็อันนี้คงขยายไม่ได้แหละ แต่ว่ายืดไปเนี่ย stretch เนี่ยกลายเป็น สิบสอง นิ้ว อ๋อ พอเป็น สิบสอง ใช่ไหม ดูมาให้โจทย์เขาเป็น สิบสอง นิ้วใช่ไหม สิบสี่ นิ้ว อ๋อ มันเลยยืดยืดแบบนี้นะ เอาไว้ดูหนัง ใช้ได้ ใช้ได้ อะไรคือดินวอยนี่ไม่รู้เหมือนกันเนาะ มีจอเล็กด้วยนะครับ มีนี่ไงนี่นี่ไง เอ่อ ใช้เป็นโทรศัพท์ก็ได้นะครับ มีกล้องด้วยนะ มี อื้อหือ เด็ด ค่อนข้างเทมาตัวนี้เลย ตัวนี้รู้สึกว่า ของมันต้องมี ของมันต้องมีอันนี้เด็ดอยู่นะครับ แล้วก็มาดูอันสุดท้าย อันนี้ก็เต็มตาดีนะ นี่นะ แปดจุดสี่ แน่ๆ ตัวเนี้ย หรือคืออันนี้ขยายไม่ได้เนาะ มี controller อันนี้สไตล์ Nintendo Switch แล้วก็มีพอร์ต จริงๆก็เรียบง่ายอยู่นะ เรียบง่ายอยู่ แต่ว่าก็ อืม พับได้เหมือนกันมั้ย แต่ว่าสัดส่วนมันนะ สัดส่วนมันอาจจะ อืม อันนี้ก็ controller อ๋อ อันนี้ controller สไตล์ PlayStation ใช่ไหม อันนี้ controller สไตล์ Switch นะครับ เดี๋ยวนะ ในฐานะกรรม แต่อันนี้ก็เด็ด ในฐานะกรรมการเนี่ย ขอกลับมาดูหน่อย แปดจุดสี่ กลายเป็น สิบสี่ นิ้วนะ ออมีกล้องสำหรับไลฟ์ อ๋อ มีคีย์บอร์ดด้วย ใช้เป็นโทรศัพท์ได้ ใช้เป็นโทรศัพท์ได้นี่ก็คงได้แหละ แต่ไม่มีใครตอบเรื่องคีย์บอร์ดลุงแมวเลยเหรอ อืม อืม มีกล้องสำหรับไลฟ์นี่ อันนี้แต่ว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ป่ะ ไม่แน่ใจนะ ไหนมีกล้องสำหรับไลฟ์ นี่ก็ไม่มีแฮะ อ๋อ นี่นี่คิดว่าเดานะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นกล้องสำหรับไลฟ์พอได้ อืม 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 อันนี้ตัดสินใจยากครับ ตัดสินใจยาก ท่านผู้ชมคิดว่าไหนนะ แต่ว่าถ้าในความคิดของลุงแมวอ่ะ เราคิดว่าทุกชิ้นน่ะไม่สามารถตอบ เอ่อ โจทย์ทั้งหมดได้นะ มันเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่า เอ่อ ลุงแมว คิดว่าณจุด อืม ชอบจอสัดส่วนแบบนี้มากเลย มันเจ๋งมากนะ แต่ว่าอันนี้ดูมันเบา ดูปุ๊บเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันเบานะ แล้วคิดว่าไอ้เสียงนี้น่าจะดีเพราะมันยิงเข้ามาตรงใช่ไหม แต่อันนี้ก็ดูจะสไตล์ Nintendo Switch นิดๆนะ อืม แบบว่าพับนะ แล้วก็สัดส่วนจริงๆเกมถ้าประมาณนี้เนี่ย ก็ไม่แน่นะ เกมในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับ แต่อันนี้คือสัดส่วนปกติที่เราเล่นกันเนอะ ถ้าสมมติอันนี้คือ แปดจุดสี่ สมมตินะ แล้วไม่รู้มันจะยืดไปเป็น สิบสี่ ได้ยังไง หรือ อ๋อ มันอาจจะเป็นงี้ แปดจุดสี่ แล้วก็ยืดเต็มเป็น สิบสี่ อืม ชอบอันไหน ชอบอันไหน อันนี้ตัดสินยากจริง เพราะว่า ก็ดีพอๆกัน อันนี้ก็มีพอร์ตอะไรเหมือนกันนะ ก็ อืม แต่ว่า ถ้าเอา รู้ไหมว่าอันนี้ดูเทอะทะนะ ถ้าในเชิงการตลาดนะ อันนี้ดูเทอะทะดูใหญ่นะครับ อันนี้ก็ดู อันนี้มันเหมือนภาพที่เราคุ้นตาเนาะ เหมือนตัว สาม ดี เอส ใช่ไหม อ่า เหมือน สาม ดี เอส สมัยก่อนนะ แต่ว่าก็ อืม แต่อันนี้ก็ดู มันจะพังไหมอ่ะ แต่มันก็ดูเบาดี โอ้ นี่ตัดสินใจยากจริง ไม่ตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับ นี่สองอันนี้แหละ สองอันนี้แหละ อันนี้ดู ดู ดูไปรบไปหน่อยนะ ดูบึกบึนไปหน่อยนะครับ ไม่อันนี้ก็อันนี้แล้วกัน ประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าให้เคาะตอนนี้ก็ นี่ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละนะ มันดู เพราะนี่เราเคยเห็นแล้วเนาะ ก็ลองตลาดใหม่บ้างนะ ลองตัวนี้บ้างนะครับ อ่ะ ต่อไปนะ มีอีกเครื่องหนึ่งมาประกวดอีกแล้วนะครับ จอย controller นะ อันนี้เป็นจอยนะ เป็นจอย controller นะครับ เอ่อ มาพร้อมกับจอ แปดจุดสี่ นิ้วนะ ถอดแยกได้นะครับ ก็คือตัวจอยเนี่ยแยกออกจากกันได้เนาะ ในตัวจอยมีเครื่องเล่นเกมในความหมายก็คือว่าตัวจอยตัวนี้ไม่ใช่แค่จอยแล้ว แต่มันมีการประมวลผลใดๆอยู่ข้างในด้วยเนาะ เล่นได้ทั้ง Switch นะ เอ่อ พี เอส ห้า Xbox Series X Series S นะครับ Steam โอ เอส ก็ได้นะ พี ซี Game Pass ได้หมดเลยนะครับ ใช้เป็นโปรเจคเตอร์ ยิงภาพเข้าผนังได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะ มีที่เก็บหูฟัง True Wireless ได้ด้วยนะ ปุ๊บ โอ้โห มาพร้อมกับแท่นชาร์จไร้สายด้วย โอ้โห ลองจินตนาการนะ ภาพเป็นยังไง พาราม เด็ด แค่นี้ แค่เห็นก็รู้สึก คูลแล้วนะครับ นี่ โอ้โห มันก็คือ ถ้าดูนะ มันก็คือตัวจอย เอ่อ อะไรล่ะ จอย Xbox ถูกไหม แล้วก็มีตัวหนีบนะครับ ที่ดึงออกได้นะ ดึงแกร็บตรงนี้ มีเสียงในจินตนาการขึ้นมาเลยเนาะ ปึ๊บ นะ แล้วก็จอตัวนี้ เอ่อ เราบอกเท่าไหร่นะ แปดจุดสี่ นิ้วนะครับ ก็ ก็คง แปดจุดสี่ นิ้วแหละ นี่นี่มีกล้องในตัวด้วยนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นโปรเจคเตอร์ โอเค นี่ มีโปรเจคเตอร์ในตัวได้ด้วยนะ คงยิงไปทางนู้นนะ หรือจะยิงไปทางนี้ก็แล้วแต่ แล้วก็มี เอ่อ อันนี้เป็น ไม่มีที่เก็บ True Wireless นะ แต่ว่ามีตัวเสียบตรงอาจจะแยกกันนะครับ นี่ True Wireless จะอยู่ตรงนี้แทน อ๋อ นี่ไง ไอเนี่ยเป็นที่ชาร์จนะครับ built in charge True Wireless นี่คือตัวนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อืม อืม อันนี้เอาไว้ นี่นี่ อันนี้จินตนาการเลยนะ เนี่ยเอาไว้บังคับแบบปุ่มพวกแบบเร่งเสียงลดเสียงอ่ะ โอ้ แล้วมีพอร์ตด้านข้างนี้ด้วย โอ้โห เจ๋งจริงๆ อันนี้อะไร อันนี้เป็น controller เลยนะ ดึงออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วจอ จอลุงอยู่ไหน อ๋อ อ๋อ นี่คือจอเหรอ อันนี้ อันนี้ อันนี้ฮาละ ก็ อันนี้คือตัวจอ อันนี้ controller มีโปรเจคเตอร์ยิงได้นะครับ อันนี้ control ได้ อ๋อ อืม นี่ลุงไม่ซื้อ อันนี้ลุงว่ามัน มันฮาไปหน่อย ไปต่อ อ๋อ เฮ้ย โห อันนี้น่าจะคล้ายๆกันเนาะ อันนี้เราจะเห็นเลยว่าตัวนี้มัน base เป็น เอ่อ PlayStation ห้า เนาะ ปนกับตัว Xbox ใช่ไหม แล้วก็มีฟอร์มของ Joy Switch ด้วยนะครับ รู้สึกได้ปนๆกันนะ แล้วก็อันนี้เข้าใจว่ามันเอามาเสียบตรงนี้นะ กรึบ นี่มีเสียงในหัวเกิดขึ้นอีกแล้ว นี่มีแท่นชาร์จนะครับ นี่มีแท่นชาร์จให้เรียบร้อย มีที่เก็บ True Wireless ไหม เก็บในตัวจอยไม่ได้ฮะ ยังมีเสียบอยู่ ก็อันนี้อาจจะ present ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาดเท่ากับตัวแรกนะ ยังรู้สึก แต่ก็จริงๆก็มีคล้ายๆกันนะ น่าสนใจอยู่ แต่พออย่างเงี้ยเรารู้สึกเลยว่ามันน่าจะหนักนะ เมื่อกี้สัดส่วนมันดีนะครับ อ่ะ อื้อหือ อันนี้ก็ อันนี้คืออะไรอะ่ะ ไม่รู้แต่รู้ว่ามัน cool มากเลย นี่ เอ่อ จอ Xbox อันนี้เห็นชัดเลยเนาะ แล้วก็อันนี้น่าจะยิงโปรเจคเตอร์ได้แน่นอนเนาะ โอ เอส มี แล้ว แล้วจอของลุงอยู่ เอ้ย มันกลับด้านว่ะ อ๋อ เป็นไปได้ อันนี้อาจจะด้าน อันนี้คือด้านหลังมันเนาะ แล้วถ้าเรากลับด้านอาจจะมีจออยู่ตรงนี้ ใช่ไหม เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ มีจออยู่ตรงนี้นะครับ อยู่อีกด้านหนึ่งอะนะ โอ้ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ครบครันมาก แน่นอนนะ มาถึงจุดนี้ถามลุงแมวนะครับ ใจลุงแมวก็มาที่นี่อยู่แล้วนะครับ มันดูครบเครื่องนะ ครบเครื่องทุกอย่างนะ ครบทุกคำตอบ ท่านผู้ชมคิดยังไงนะครับ เอ่อ ชอบตัวไหนมากกว่ากันนะ มา เอ่อ เรามาดูตัวสุดท้ายกันนะครับ แท็บเล็ตหน้าจอ สิบสี่ นิ้วนะ แบบม้วนได้เหมือนผ้าม่านนะ เอาใหม่นะ ตอนนี้เป็นแท็บเล็ตแล้วนะ แบบลองจินตนาการนะ ม้วนได้เหมือนผ้าม่านนะครับ จัดเก็บสะดวกเนาะ มาพร้อมกับจอย controller ที่ถอดได้นะครับ มีลำโพงเสียง สาม ดี แสดงภาพแบบโฮโลแกรม สาม มิติได้ด้วย มันจะเป็นยังไงฟะ เล่นได้ทั้ง PlayStation Nintendo Xbox Windows ครับ ต่อคีย์บอร์ดไร้สายแบบยิงเลเซอร์ และใช้สัมผัสที่โต๊ะตอนลุงแมวพิมพ์อะ ลุงแมวคิดถึงแบบ ลุงแมวเคยเห็นที่เขายิงมาที่โต๊ะแล้วพิมพ์อะ เออ แต่ดูซิว่าตอนนี้จะเป็นยังไงนะ ออกมา อือหือ ก็คือ ขนลุก ก็คือเนี่ยนะ ขนลุกนี่ขนาด ขนาดเป็นคนที่เอารูปมาต่อต่อต่อกันแล้วนะ แต่ว่ากี้ไม่ได้ดูละเอียดนะ พอเริ่มดูพร้อมท่านผู้ชมเนี่ยรู้สึกว่า โอ้ อยากให้มันมี <laughs> คำว่าขนลุกนี่คือ อยากให้มันมี อ่า ดูนะดูนะ ก็มันม้วนใช่ไหม เพราะฉะนั้นอนุมานได้ว่าไอ้ตัวนี้น่าจะม้วนกลับขึ้นไปได้นะครับ ปื๊ดขึ้นไปเนาะ ก็จะเหลือแค่เป็นเหมือนท่อนะ ท่อถือเดินไปเดินมา อันนี้ผ่านเลยนะ ผ่านในแง่ที่ว่าจอ สิบสี่ นิ้วม้วนได้ อันนี้ อันนี้โอเคเนาะ อ่า แล้วจอยพี่อยู่ไหน จอยพี่อยู่ไหน อ๋อ เป็นจอยแบบนี้ เป็นจอยนวัตกรรม อืม ก็แน่นอนอาจจะเชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะ เสียบ เอาอะไรมาเสียบ แต่ว่าลุงแมวยังมีความคิดว่า เนื่องจากเราเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับหลายเจ้าเนาะ การใช้จอยประมาณเนี้ย จอยรูปทรงแปลกๆ อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ <laughs> นี่ อย่างน้อยมันต้องมี standard นะ คือแบบว่า อืม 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 เนี่ย มี แล้วก็ดู accessory ต่างๆ พวกเนี้ยมันเหมือนกับ มันยังไม่ได้ นี่ไง มีเลเซอร์ด้วยนะ มันยังไม่ได้หลอมรวมอยู่ในเครื่องเดียวนะ ยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ก็ถือว่า cool ละ ถือว่า cool ละ อืม โห นี่เจ๋ง อันนี้เด็ดขาดกว่า ก็เห็นเลยนะว่า ชัดๆเลยนะครับ ก็คือม้วนนะ แต่อาจจะใหญ่นะ ดูใหญ่นะ แล้วก็เล่นได้ทุกแพลตฟอร์ม ไม่พูดมากนะ แล้วก็มี controller ให้จบนะครับ และอันนี้คืออะไรอะ มันมีโจทย์ ไอ้ True Wireless ใช่ป่ะ ที่เก็บหูฟังที่เก็บ เดี๋ยวนะ ไม่มีนะนี่ เชื่อมคีย์บอร์ด อ๋อ อาจจะเป็นแบบไอ้ที่ยิงคีย์บอร์ดไร้สายอะตรงเนี้ยตรงเนี้ยเป็นไปได้เป็นไปได้แล้วก็ อืม อันนี้ก็ดูเรียบง่ายอยู่นะ ดูเท่อยู่แต่ว่ามันจะม้วนกันไปอะไรมากมายขนาดนั้นเลยเหรอแบบจอม้วนนะครับ อาจจะถ้าม้วนอย่างนี้นะ อาจจะดูยากนะ เพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับมันม้วนแล้วไปเก็บอยู่ในตัวมันใช่ป่ะแต่ถ้านี้มันเหมือนพรมนะ มันก็จะดูยากๆหน่อยนะครับแต่ก็ ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็เอ้ย แต่มันมีโฮโลแกรมเนาะซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกเรื่องโฮโลแกรมเนาะ อันนี้ก็ดูไม่ได้ชัดว่าโฮโลแกรมจะยังไงนะ แบบว่า มันจะอยู่ตรงไหนแบบไหนนะครับ การยิงโฮโลแกรมนะ อ๋ออันนี้โอ้โหอันนี้ อันนี้ก็ดูโอเคนะนี่เหมือนกันนะคือม้วนๆเป็นผ้าม่านเหมือนกันนะครับค่อยๆดูดเข้าไปแล้วเราเห็นอันนี้เป็น Android นะใช่ไหม เป็นแพลตฟอร์ม Android เลยนะครับแล้วก็เล่นอย่างอื่นได้ต่อจอยได้ก็จบแค่นี้เลยอันนี้อันนี้ simple นะคือก็ได้ได้เป็นส่วนใหญ่แหละแต่ว่ารายละเอียดอาจจะไม่มาด้วยนะครับ อืม ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้โหอันนี้อันนี้ครูลุงแมวชอบ อันเนี้ยเห็นเลยว่าเวลามันม้วนเก็บมันคงดึงเข้าไปเนี่ยวืดเข้าไปได้เนาะเก็บปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ถ้าถามความเป็นโฮโลแกรมอันนี้มโนนะมโนเอาว่าโฮโลแกรมเนี่ยคงอยู่ตรงนี้นะครับในความหมายที่ว่าเล่นปกติก็ได้นะแต่ว่าถ้ายิงเป็น สาม ดี มันคงลอยอยู่แถวนี้แหละนะอันนี้อันนี้มโนเอานะอนุมานเอานะครับแล้วก็ มีเสียงด้วยนะมีเสียงตรงนี้ เสียงคงสะใจโพดๆนะครับแล้วก็ เลเซอร์เลเซอร์นี่ไม่แน่ใจว่าจะยังไงนะจะจะพิมพ์ตรงไหนเนาะแต่ว่า อันนี้ก็ก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่นะครับ มาพอมาดู ตรงนี้แล้วท่านผู้ชมคิดยังไงโหวตโหวตให้อันไหนนะครับโหวตให้อันไหนเป็นที่หนึ่ง ในกลุ่มนี้นะกลุ่ม แท็บเล็ตจอม้วนนะจริงๆอันนี้ก็ ถือว่าลงตัวอยู่นะมันดูเป็นอุปกรณ์ใช้ได้จริงในชีวิตเรานะแต่ว่าอันนี้ก็ดูเป็นไปได้นะแต่มันอาจจะหนาๆหน่อยนะครับอืมอืมอันนี้ก็ อันนี้ก็ดูเท่อยู่นะโอ้โหอันนี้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 เรามาว่าอาจจะใหญ่ไปหน่อยก็อาจจะมีหนึ่ง สอง สามแบบเนี้ยช่างใจเนาะแต่ถ้าเอาชอบด้วยความแบบอืมชอบด้วยความที่มันเป็นโฮโลแกรมแล้วก็ดูดูมันน่าเล่นอ่ะอันนี้ดูน่าเล่นนะถ้าอันนี้ดูเหมือนแท็บเล็ตทั่วไปใช่ไหมแต่อันนี้ดูน่าเล่นแต่อันนี้ดูลงตัวนะดูเหมือนผ่านการเป็น prototype มาหนึ่งรอบแล้วอย่างเงี้ยเป็นอาจจะเป็นการปรับปรุงรอบที่สองของตัวนี้ <laughs> แต่ว่าเคาะเลยแล้วกันเคาะเลยว่าเป็นตัวนี้แล้วกันนะ อ่ะทีนี้พอเรามาดูทั้งหมดนะครับอันนี้คือกลุ่มที่เข้ารอบทั้งหมดนะห้า ห้าทีมห้าทีมสุดท้ายนะครับที่เข้ารอบนะณจุดนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมเลือกเลือกอันไหนนะเลือกอันไหน อืม ถ้าจะซื้อแค่หนึ่งเพราะว่าจริงๆมันแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะฟังก์ชันเนาะแต่มันจะมีเรื่อง วี อาร์ ไม่ วี อาร์ เอ่อจอม้วนได้จอม้วนไม่ได้เนาะ ใช้อันไหนดี เล่นอันไหนดีนะ อืม น่าคิดมากเลย น่าคิดมากเลย อืม ถ้าถามลุงแมวนะ ลุงแมวชอบที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ แปลกดีนะ ไม่รู้คิดเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันดู practical นะ มันดู มันดูใกล้เราที่สุดอะ มันดูเป็นไปได้จริงที่สุดนะ แล้วก็ความฉลาดในการม้วนกลับไปกลับมาของมันเนี่ย ลุงแมวว่ามันเจ๋งดีเนาะ อ่า แล้วก็เหมือนกับมันจะเป็น ถ้าเป็นโทรศัพท์อะไรก็คงไม่ยากอะ คือมัน มันอยู่ในฟอร์มแบบนี้อยู่แล้ว แล้วมัน มันไปได้นะครับ มันไปได้ อันนี้มัน แต่อันนี้มันอาจจะ <coughs> ถ้าเกิดจะเล่นจริงๆเนี่ยมันอาจจะลำบากนิดนึงนะ ต้องใส่แว่นเป็นส่วนใหญ่อย่างเงี้ยนะ อืม อันนี้ก็อาจจะ เอ่อ มีความเป็นโทรศัพท์ไปหน่อย อืม อืม เคาะเลยแล้วกัน เคาะเลยแล้วกัน ลุงแมวชอบอันนี้ที่สุดนะครับ มันอาจจะไม่ได้สวยที่สุดนะ อันนี้ความสวยเนี่ย อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยเนาะ อันนี้ไม่สวยที่สุดอะ ถ้าพูดกันนะ แต่ว่ามันดูแบบ มันดู ใช้ง่ายที่สุดนะครับ ดูจริงที่สุดนะ อ้าว ซะงั้น นี่คือการตัดสิน เอ ไอ เหรอ <laughs> มันดูจริงที่สุด แต่ว่ามันดูน่าจะเป็นไปได้ที่สุดนะ แล้วก็ดูน่าเล่นนะ เออ ดู ดูพอมาอยู่ในมือได้ใช้งานอะไรทำนองเนี้ยนะ ท่านผู้ชมคิดยังไงกันบ้างนะครับ กับ กับ เอ่อ ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนะ แล้วก็ท่านผู้ชมเลือกเครื่องไหนนะ ก็แบ่งปันกันมาสนุกสนุกได้นะครับ ผมก็เป็นคอนเทนต์ที่ลุงแมวชอบมากเลยนะ เพราะมันตื่นเต้นนะครับ ทำแล้วแบบ โห เอ ไอ มันไปได้ขนาดนี้แล้วเหรอ มันอาจจะดู เอ่อ ไม่ได้จริงจังอะนะ แต่โอ้โห มันเจิม เติมจินตนาการ ยิ่งคนชอบของพวกนี้อยู่แล้วนะ ได้มาเห็นนี้มัน มันตื่นตานะครับ ถึงกับต้องลุกขึ้นมาทำคอนเทนต์มาฝากกันเลยทีเดียว โอเค ลุงแมวขอลาแล้วนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปนะ ขอให้มีความสุขมากไปทุกท่าน สวัสดีครับผม